บรรยากาศที่พัก ที่วังเวียงนะครับ วันนี้ต้องตื่นเช้า เอารถไปซ่อมแอร์นะครับ บรรยากาศหลังห้องพัก น้ำใสนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกนะ เราไปดูห้องพักรกหน่อย เราดูห้องพักนะครับ ก็โอเคครับ ห้องพักดีอยู่ ภาพที่นอนไปแล้วนะครับ มีแอร์ให้ มีกาต้มน้ำ มีตู้เย็น สำหรับสองท่านพอดีพอดีนะ รกหน่อยนะครับ ที่ดูดอากาศ น้ำแรงอยู่นะครับ โอเค ถือว่าน้ำแรงดี เป็นห้องพักสไตล์นะครับ ห้องหลังติดน้ำติดเขาเด้อ มีเยอะนะครับ อันนี้ถ้าเป็นบ้านทรงนี้ ห้องฝั่งทางนี้มีถึง 27 หลังติดน้ำข้างหน้าก็เล่นได้ น้ำใสนะครับ โชเฟอร์ประจำ 03 เป็นซี่เบิดเด้ เชฟน้อยนะครับ มาได้ ที่วังเวียงครับ